ต้องการนักท่องเที่ยวที่ เคารพกฎหมายของประเทศไทย พวกท่านมีหน้าที่รักษาแล้วก็เข้มงวดในแง่ของกฎหมาย เราก็ต้องทำกันต่อไปนะครับวันนี้ก็มี2มิติมิติทางด้านความมั่งคั่งแล้วก็ เพิ่งจบไปคือทางด้านความมั่นคงก็ขอให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญสูงสุดครับ
ค่ะทางจังหวัดภูเก็ตมีการรายงานเรื่องคดีเกี่ยวกับมาเฟียขายผ้าเป็นยังไงบ้างคะ
มีครับก็มีการจับได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นรายเล็กอยู่นะครับวันนี้ก็มีการพูดคุยกับท่านรักษาการ แล้วก็ท่าน ผู้บัญชาการการท่องเที่ยวนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับและผู้การจังหวัดด้วยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราต้องพยายามสืบสาวจับรายใหญ่ให้ได้นะครับ
อาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เรื่องนักท่องเที่ยวไหมคะเพราะว่า ล่าสุดมีหาดป่าตองมีการแบบร่วมเพศกันกลางทะเล
เรื่องนี้เป็นเรื่องความเหมาะสมแล้วก็ต้องเคารพในแง่ของวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยเหมือนกันเรื่องนี้ถ้าเกิดทำผิดก็ต้องสั่งลงโทษทันทีชัดเจนครับ ไม่มีข้อยกเว้นครับเราไม่ให้เรื่องที่ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียมา บดบังได้ครับ
ในส่วนของการผลักดันให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะที่มีการยื่นนโยบายนี้จะมีการผลักดันไปต่อไหมคะ
ยังไม่ได้รับจดหมายครับ นะครับถ้ารับจดหมายก็ต้องพิจารณาดูว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษคืออะไร นะครับเมื่อกี้ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า เพราะว่าเราเองเราก็ต้องการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ต้องดูด้วยเรื่องของความเหมาะสมตรงนี้ก็ต้องขอดูรายละเอียดก่อนนะครับแต่แน่นอนครับการยกระดับจังหวัดภูเก็ตให้สูงขึ้นมาอีกเนี่ยเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษถ้ามีความเหมาะสมในแง่ของประเภทธุรกิจที่สามารถควบคู่ไปได้กับการท่องเที่ยวยินดีรับฟังครับ
มีความเป็นไปได้ไหมคะ
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดว่า สามารถไปได้กับธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับแล้วไม่ทำให้เสื่อมเสียในแง่ของสภาพแวดล้อม environment ต่างๆนี่ผมเชื่อว่าเรารับฟังได้ครับ
ท่านนายกครับขยายความเรื่องการนำน้ำมาจากเขื่อนเชี่ยวหลานมาดูแลจังหวัดภูเก็ตนิดหนึ่งรวมถึงที่กระบี่ตอนนี้ปัญหาขาดแคลนน้ำก็เริ่มส่งผลกระทบทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวแล้วครับ
ครับโครงการนี้จริงๆแล้วเพิ่งสั่งการไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในครม.ให้มีการทำการศึกษา PPP ร่วมทุนกับเอกชนนะครับจะเอานำน้ำจากเขื่อนเชี่ยวหลานทำท่อมาเลยแล้วให้สำหรับ3จังหวัดคือกระบี่พังงาและก็ภูเก็ตนะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ พอทราบไหมเอ่ย
3 เดือนครับ
ประมาณ
ศึกษา 3 เดือนครับ
ศึกษาใช้เวลา3เดือนครับแล้วจะมีรายละเอียดออกมาที่ชัดเจนครับ
หลังจากนี้จะมีความคืบหน้าใช่ไหมครับ
3เดือนครับมีความคืบหน้าแน่นอนครับเพราะว่าตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปที่เกาะสมุยมานะครับเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันท่านประธานปตท.เองก็เป็นหัวเรือใหญ่ ในแง่ของการเจ้าของโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ให้ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเราจะยกระดับเกาะภูเก็ตให้เป็นระดับโลกแล้วเนี่ยเรื่องของ infrastructure development ทั้งหลายไม่ว่าเป็นประปาไฟฟ้าสนามบินถนนเหล่านี้ให้ความสำคัญอย่างมากครับ
ท่านนายกคะขอสอบถามเรื่องของการ แก้ไขปัญหาจราจรนะคะแน่นอนที่สุดว่าวันนี้นายกมาดูจุดสำคัญและที่สำคั คือกรณีของสะพานสารสินนะคะตรงนี้มันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหนว่าเราจะมีในอนาคตเราจะมีการวางแผนยังไงบ้างอะค่ะ
ผมว่าแยกเป็น2ส่วนนะครับสะพานสารสินเองต้องมีการทำการ study นะครับเพราะอยากให้เรือยอชต์ลำใหญ่ๆสามารถวนรอบเกาะได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องมาพูดคุยกับ ชุมชนด้วยว่าเขาเห็นด้วยเห็นยังไงอย่างไรนะครับตรงนี้ก็กำลังอยู่ในการช่วงการศึกษาอยู่นะครับเรื่องของการคมนาคมแน่นอนครับปัจจุบันนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งซึ่ง เรียกว่าผลักดันนักท่องเที่ยวออกไปจากประเทศก็คือว่าเรื่องของการที่เดินทางระหว่างจากในเมืองภูเก็ตเองเนี่ยมาสนามบินเนี่ย บางวันใช้เวลาเป็น2ชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็มีการสร้างทางคู่ขนานนะครับมีการขุดอุโมงค์นะครับมีการสร้างถนนเล็กๆที่สามารถระบาย traffic ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญอย่างมากครับก็อย่างที่บอกครับเรามาครั้งแรกเมื่อ6 เดือนที่แล้ว นะครับเริ่มต้นตอนเช้าเลยก็ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะมีการอัปเกรดสนามบินภูเก็ตนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวิ่งได้ประมาณมีเครื่องบินลงได้ขึ้นลงได้ประมาณ เงียบนิดนึงได้ไหมครับ
เที่ยว เครื่องบินลง อ๋อ
มีเครื่องบินลงได้ประมาณ20เที่ยวต่อชั่วโมงแล้วขึ้นไป25นะครับทาง AOT เองจะพยายามปรับให้ได้เป็น30เที่ยวบินต่อชั่วโมง นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จะมีการสร้าง Seaplane Terminal ด้วยทำให้เครื่องบินเล็กสามารถขึ้นลงได้จากพื้นผิวน้ำไปลงตามเกาะต่างๆนะครับช่วยให้มีการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงถ้ามีการรายงานถึงความคืบหน้าในการสร้างอันดามันแอร์พอร์ตซึ่งจะสร้างที่ จังหวัดพังงาข้ามสะพานสารสินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว นะครับซึ่งก็จะสามารถ เริ่มก่อสร้างได้ในเร็ววันนี้นะครับมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนนะครับการสร้างถนน4สายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก airport มานะครับสร้าง ทางยกระดับนะครับถนนคู่ขนานนะครับ เพิ่มเลนจาก2เลนเป็น4เลนหรือแม้กระทั่งเป็นการเจาะอุโมงค์ที่ป่าตองนะครับซึ่งจะระบาย traffic ได้ดีขึ้นแล้วก็ลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุต่างๆได้อย่างดี นะครับตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาดูแลเรื่องของการคมนาคมนะครับยกระดับเศรษฐกิจ ทำให้จังหวัดภูเก็ตเกาะภูเก็ตของเราเป็นเกาะระดับโลกได้โดยที่ไม่มีคอขวดในการพัฒนานะครับ tourist มาก็จะได้รับความสะดวกที่ดีแน่นอนครับเรื่องของความมั่งคั่งก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดความมั่งคั่งแล้วไม่มีความมั่นคง ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้ก็ถึงมาที่ สำนักงานตำรวจภูธรภาค 8 นะครับซึ่งก็มาฟังการ ทำงานในช่วง7 เดือนที่ผ่านมาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันออนไลน์นะครับยาเสพติดนะครับ หลายๆเรื่องเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบต่างๆนะครับก็ ชื่นชมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทาง ภาค 8 ทุกท่านที่ทำงานมาแต่ว่าอย่างว่าแหละครับเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้เราจับยาเสพติดได้เยอะกว่าปีก่อนๆถึง4เท่า แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าราคายาบ้าก็ยังไม่ลงเลยเพราะแสดงว่ายังมีจำนวน ยาบ้าอยู่ในตลาดอยู่เยอะมากก็ขอให้เร่งจับขึ้นมานะครับเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับก็อยากให้ทำให้ดีขึ้นอีกนะครับเพราะเป็นสารตั้งต้นของความหายนะเลย ชาวบ้านทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยจ่ายดอกเบี้ยแพงมโหฬารนะครับเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้สักทีหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วก็ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราต้องทำงานให้เข้มแข็งกว่านี้นะครับเรื่องการนำสินค้าเถื่อนเข้ามาตามตะเข็บชายแดนระหว่างพม่ากับไทย นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะยิ่งยาง ซึ่งพอเรามีการเข้มงวดกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ที่สามารถทำให้ราคายางขึ้นมาได้จาก3 โลร้อยเป็นกิโลละเกือบร้อยแล้วตอนนี้นะครับก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ว่าภารกิจเราก็ยังไม่จบสิ้น เพราะว่าในด่านใหญ่ๆว่าจะเป็นด่านสังขละหรือว่าด่านแม่สอดเนี่ยเรามีการเข้มงวดกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้กระทำผิดกฎหมายก็จะพยายามเล็ดลอดเข้ามาตามด่านที่มันเล็กอยู่ นะครับลงทางภาคใต้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกท่านทุกคนให้จัดการดูแลตรงนี้นะครับเรื่องของนักท่องเที่ยวซึ่งแน่นอนครับเป็น กลไกที่สำคัญที่สุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภูเก็ตและของประเทศไทย นะครับถ้าเกิดเราไม่มีความมั่นคงเลยนะครับ ให้ผู้กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและเทศมาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยนี้ความน่าเชื่อถือก็จะหายไป นะการบังคับใช้กฎหมายที่ต้องทำถูกต้องทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่าหย่อนยาน นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรายอมไม่ได้ถึงแม้เขาจะไม่มาเพราะเราเข้มหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพเราไม่อยากได้นะครับเราต้องการนักท่องเที่ยว